จังหวัดอ่างทองจัดพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 วันที่ 23 ตุลาคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่า นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 โดยมีนางมณฑา ฉันทดิลก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง อัยการ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ อัยการ ศาล ทหาร ตำรวจ และข้าราชการเข้าร่วมพิธี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ตลอดรัชสมัยของพระองค์ท่าน ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศให้เจริญก้าวหน้า เช่น ทรงยกเลิกระบบไพร่ ระบบทาส ทรงยกเลิกธรรมเนียมประเพณีที่ล้าสมัย ส่งเสริมการศึกษา โดยจัดระบบการศึกษาแผนใหม่ ให้ราษฎรได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน ทรงปฏิรูปการปกครอง การบริหาร ออกเป็นกระทรวง จัดการปกครองหัวเมืองให้มีประสิทธิภาพ ทรงปฏิรูปเศรษฐกิจ ส่งเสริมการเกษตร การอนามัย การสาธารณูปโภค มีการสร้างถนน ทางรถไฟ การใช้โทรเลข โทรศัพท์ ไฟฟ้า ประปา ทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีแก่ประเทศและประชาชนชาวไทย ทำให้ทรงเป็นที่รัก เคารพ และเทิดทูนยิ่ง ประชาชนจึงร่วมกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ถวายในขณะที่ยังทรงพระชนชีพอยู่ และถวายพระราชมัญญานามว่าพระปิยมหาราช หรือพระมหากษัตริย์ยิ่งใหญ่อันเป็นที่รักของทวยราษฎร์ เมื่อเสด็จสวรรคต ประชาชนยังคงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตลอดมา Rapee Piyajan อปมช.จังหวัดอ่างทองรายงาน ภาพข่าวและข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง